สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ken LifeStyle ค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสบู่เหลวจากสบู่ก้อนค่ะท่านผู้ชมสำหรับสบู่ที่จะใช้นะคะคุณจะใช้สบู่ก้อนยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่สำหรับวันนี้แขกใช้สบู่น้ำผึ้งค่ะ เราจะใช้สบู่1ก้อนนะคะนำมาขูดด้วยตะแกรงค่ะใช้ทั้งก้อนเลยนะคะ ในขณะที่เราเตรียมการขูดสบู่อยู่นี่นะคะแนะนำว่าให้ตั้งหม้อน้ำร้อนไว้ให้ร้อนก่อนนะคะแล้วก็เบาไฟลงมาพอน้ำร้อนเดือดแล้วก็เบาไฟลงมาค่ะท่านผู้ชม ขูดเอาสบู่ให้หมดเลยนะคะ สำหรับพี่น้องคนไทยที่อยู่เมืองไทยน่าจะหาสบู่นกแก้วได้ง่ายนะคะแต่ที่นี่หาซื้อไม่ได้นะคะแขกก็เลยใช้เป็นสบู่น้ำนมน้ำผึ้งค่ะ สบู่เหลวที่เราทำวันนี้เราเอาไว้ใช้อาบน้ำล้างมือได้นะคะ เป็นวิธีทำที่ทำได้ง่ายๆค่ะแขกก็เพิ่งเคยทำใช้ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เมื่อเราได้สบู่มาแล้วนะคะก็นำใส่ลงในชามผสมหรือว่ากระมังเลยค่ะ นำสบู่ที่ขูดได้ใส่ลงในชามผสมเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็นำน้ำร้อนที่เราต้มไว้นะคะเอามาเทใส่ในชามผสมเลยนะคะที่มีสบู่อยู่ค่ะ สบู่1ก้อนแขกใช้น้ำอยู่ที่1ลิตรค่ะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนถ้าอยากได้เนื้อสบู่ที่เข้มข้นมากกว่านี้จะใช้น้ำอยู่ที่800 ml ก็ได้นะคะแต่วันนี้แขกใช้น้ำ1ลิตรนะคะ เมื่อเราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็คนให้สบู่ละลายดีเลยค่ะคนไปจนกว่าสบู่จะละลายนะคะท่านผู้ชม เมื่อสบู่ละลายดีแล้วนะคะเราก็หาฝามาปิดหรือว่าคลุมด้วยผ้าค่ะ เราจะปล่อยสบู่ทิ้งเอาไว้ค้างคืน1คืนหรือว่า6ชั่วโมงก็ได้นะคะ เมื่อผ่านไป1คืนของแขกนี้แขกวางปล่อยทิ้งไว้1คืนเลยนะคะเราก็จะเห็นว่าสบู่นี่เขาเซตตัวเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะจากนั้นเราก็จะนำปั่นด้วยเครื่องปั่นเลยค่ะถ้าหากว่าใครไม่มีเครื่องปั่นแนะนำว่าให้ตีด้วยตะกร้อมือนะคะแต่ว่ามันก็จะตียากหน่อยนึงนะคะค่อยๆตีไปค่ะสำหรับตัวแขกเองแขกใช้เครื่องปั่นนะคะก็จะสะดวกรวดเร็วหน่อย เราจะปั่นจนกว่าจะได้เนื้อสบู่ที่เนียนสวยงามเลยนะคะ วิธีทำได้ไม่ยุ่งยากค่ะลองทำใช้ดูนะคะประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วยค่ะ เนื้อสบู่เนียนสวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้แขกใช้เป็นสบู่น้ำผึ้งนะคะ แขกก็เลยไม่ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะท่านผู้ชม แล้วก็แขกก็จะใส่น้ำมันลาเวนเดอร์นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแขกเองแขกมีสกัดน้ำมันเอาไว้เยอะนะคะ แต่วันนี้แขกจะใช้น้ำมันลาเวนเดอร์ใส่ลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันลาเวนเดอร์นะคะ แนะนำว่าใส่น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์ลงไปได้นะคะ ใส่อยู่ไปที่1ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นแขกก็จะใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับสบู่เรานะคะสำหรับน้ำมันลาเวนเดอร์นี่ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ เมื่อนำไปอาบน้ำแล้วนะทำให้สบู่เราหอมสดชื่นช่วยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีนะคะ แขกใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นลาเวนเดอร์ลงไปอยู่ที่3หยดแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เข้ากันจนกว่าจะได้เนื้อสบู่ที่เนียนสวยงามนะคะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ คลิปต่อไปจะมาแบ่งปันวิธีทำสบู่เหลวจากสบู่เบสกลีเซอรีนนะคะ สบู่ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็สบู่ดอกอัญชันจากเบสกลีเซอรีนค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเนื้อเนียนสวยงามแล้วเราก็หาขวดที่สะอาดใส่สบู่เอาเก็บไว้ใช้เลยค่ะ เนื้อสบู่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ เนื้อสบู่เนียนสวยงามด้วยสำหรับใครอยากได้สีสัน คุณก็สามารถเพิ่มสีนะคะ ที่เป็นสีผสมอาหารนะใส่ลงไปได้ค่ะ ดูนะคะว่าเนื้อสบู่นี้เข้มข้นดีมากๆเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอที่แขกทำงานด้วยท่านบอกว่าเคนต้องใส่กลีเซอรีนลงไปด้วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็เพิ่มฟองให้กับสบู่นะคะ แต่ที่นี้แขกทำเสร็จไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเอาไว้คลิปต่อไปนะคะ เราจะใส่กลีเซอรีนลงไปด้วยค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.